แน่ มึงรู้จัก Quillen กันเปล่าไอ้น้อง อาจจะดูก่อนว่าจะได้เล่นตำแหน่งไหน ตำแหน่งฟาร์มตำแหน่งป่าตำแหน่ง carry support ยืนเลนโหเว้ยมีหลายตำแหน่งน่าดูเลยว่ะ แต่ก็ยังพี่ยังไม่ได้โหลด map อะไรหลายอย่างเลยเนี่ย มาถ่ายคลิปก่อน ยังไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ อยู่ Diamond ลง rank ด้วยจริงๆคนอย่างพี่อะ ไม่เคยกลัว นะ นี่ไอ้ฝั่งนู้นน่ะ4 ตัว 5 ตัวนะให้หมดเลยนะดูพี่วิ่งใส่เลยโดดใส่แล้วบึ้มบึ้มบึ้ม ถ้าคนอื่นกดโซโล่มาอย่างพี่มันก็ดีไงแต่แม่งมันชอบกดมาเป็นตี้ปุดมันเป็นทีมว่ะ แล้วแม่งมันลุมกระทืบพี่คนเดียวนะเว้ยถ้าพี่เล่นป่าแล้วพี่เจอประจำอุ้ยเฮียป่าเขาเลย <laughs> เอาป่าว่ะ จะเล่น carry ดีป่ะวะ
Your team's turn to ban.
เฮ้ย เอ้า กูได้เลนอะไรมาเนี่ย อ๋อมี mage เลนป่าพี่ได้ของพี่ได้ป่ามานะครับทุกคน เฮ้ยมึงแบน Quillen ทำไมวะ
It's your turn to pick.
มึงแบน Quillen กูทำไม ไม่ให้เลือกก่อนด้วย
Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick.
แบน Quillen ทำไม ผมโนหนึ่งเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงแบน Quillen กูทำไมวะ
To pick. Opponent's turn to pick.
แล้วมึงแบนทำไมอะ ลองได้ ลองได้ <laughs> น้องฟ้าสุดสวยนะครับผม
10 seconds remaining.
คือพี่ไม่เข้าใจว่า ไปแบน Quillen พี่ทำไมแล้ว โอ้โหแป้ง เสียดายนะครับเสียดายนะครับโดนแบน Quillen ไปนะครับผมก็เล่นลำบากเลย Quillen ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่น Zanis ก็ได้นะ เอา Zanis ร่างปกติไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส น้องฟ้าสุดสวยนะครับผมเขาน่าจะเป็นคนที่เก่งน่าดูเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะโหดสัตว์น่าดูเลยเพราะว่าแม่งแบน Quillen ผมไป <laughs> เมื่อ Quillen โดนแบน Zanis ต้องเอา Zanis ออกมาแทน
Welcome to Arena of Valor.
ไอ้ตอนนี้ผมมาเซตรูนอะไรมาวะเนี่ย ตอนนี้มันเล่นช้านะทุกคน
To victory!
เดินเกมพี่ต้องเดินเกมไวกว่านี้ถ้าเล่นตอนนี้เนี่ย ต้องรีบฟาร์มมารีบไปใส่พวกมันนะ
Only the righteous will prevail. To victory! Crumble! Only the righteous will prevail. Retreat!
First blood.
Victory is for the bold. Only the righteous will prevail. Taste my spear! Rally to me! Dragon Strike!
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared!
อย่างว่านะครับ Quillen โนหนึ่ง จริงๆอ่ะพี่ถนัดพวก Quillen มากกว่านะครับเพราะพี่มัน Quillen มัน
You have defeated an enemy.
โอ้ยขอบคุณ support ช่วยเหลือ ผมจะไม่ได้ซับเมื่อกี้เนี่ยพี่แย่เลยนะ
Taste my spear!
Rally to me. Victory is for the bold.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate!
Rally to me.
รอ ulti เดี๋ยวรอ ulti ไว้นะครับเผื่อวูคองมันเข้ามาชาร์จเราจะได้ใส่กับวูคองนะครับผม พี่ไม่ได้กลัววูคองนะแต่พี่กลัวอะไรอื่นๆมากกว่านะครับ
Victory.
An ally has been defeated.
Victory is for the bold.
Enemy in Dragon Lane. An enemy has been defeated.
Rally to me. Let's fight for a better future.
Onslaught. Double kill.
ก็อย่างว่านะครับ Quillen น่ะโอ้โหเสียดายเสียดาย Quillen ตรงนี้นี่เองไงคือมันน่าเสียดายนะครับพี่ไม่ได้เล่น Quillen ถ้าได้เล่น Quillen จะเก่งกว่านี้
Rally to me.
Ultimate. Shut down.
Victory is for the bold. Dragon Strike! Victory is for the bold.
Your team has destroyed a tower. Dominating. Legendary.
Rally to me. Victory is for the bold.
Taste my
Your team has destroyed a tower.
To victory.
Has been defeated.
To me. To victory.
Legendary!
Let's fight for a better future.
An enemy has been defeated. Double kill!
To victory.
An enemy has been defeated.
Crumble! Taste my fear. For a better future.
Your team has destroyed a tower.
วับกลับบ้านของพลังหมด <laughs> ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เล่น แต่ถ้าได้เล่น Quillen มากก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากกว่านี้นะครับผม เนาะก็อยากเล่นได้อยากได้ Quillen มากกว่าจริงๆแมตช์นี้ เสียดายนะครับเสียดาย Quillen เสียดายจริงๆนะครับผมถ้าได้ Quillen นี่จะดีกว่านี้เยอะเลย ก็เดินเกมไปให้แล้วเยอะเยอะเหมือนกันนะเดินเกมไวอยู่นะผมอะ ไปเดินเกมให้เยอะแล้วนะ ไปดักตบ mage ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้
An ally has been defeated. Ultimate! I'm gonna shut down! Ultimate!
Only the righteous will prevail. Let's fight for a better future.
Onslaught!
มากัดก้าเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว
Legendary!
Only the righteous will prevail.
Legendary!
Let's fight for a better future.
Double kill!
Only the righteous will prevail.
จะได้ Quillen จะได้ Quillen มาจะดีกว่านี้ ผมบอกให้จริง Quillen สำหรับผมอะ ได้ Quillen มาแล้วโอ้โหโหดสัตว์
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
Taste my spear!
Your team has destroyed a tower.
รอล่อ mage กันเดี๋ยว mage
Legendary! An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
To victory!
Your team has destroyed a tower.
อื้อหือแตกยับ
Last breath.
<laughs> กะจะไม่ตายแต่ก็ตายบ้างก็ดีว่ะ
Shut down.
เดี๋ยวบอกว่าแรงทางที่แรงเดมอนนี่เล่นโคตรกากเลย
Bloodbath. An enemy has been defeated. Dominating.
<laughs> ว้าว ฝั่งนู้นไม่เกิดกันเลยนะครับผมฝั่งนู้นแทบจะไม่เกิดกันเลยแทบ จะ
Victory is for the bold.
ลบล้างเลยนะครับฝั่งนู้นแทบจะแย่กันน่าดูเลย
Your team has destroyed a tower.
Victory is Taste my spear! Is for the bold.
An enemy has been defeated. Legendary! You have defeated an enemy.
The righteous will prevail.
สวย จบง่ายภายใน16 นาที <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ MVP ในเกมนี้ จะได้เมื่อกี้ถ้าได้ Quillen จะโหดกว่านี้นะครับ ถ้าได้ Quillen โอ้โหเขาไม่ให้ Quillen ผม เสียดายนะเสียดายจริงๆ อยากได้ Quillen มาเล่นนะ โอเคครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยละกัน พี่ก็ไต่แรงขึ้นแบบนี้นะครับผม โอ้โห สูงจัดอยู่แล้ว Zanis เรา <laughs> ขอบคุณครับทุกคน